โอ้ยเหงา สวัสดีค่ะ
เออปานนี้มีคนมาเบิ่งสวัสดีไว้โลด
เออสวัสดีก่อนจ้า วันนี้เราทำยำกินนะคะ
<coughs>
อันล้างมือแล้วด้วยจ้าค่ะขออันอนุญาตใส่มือ
โอ้ย คือมีฟอยล์บ่เป็นหยังดอก มันบ่ทันได้เรียบร้อย
โอ้คือมีฟอย ฟอยอะไรคะ
นี่บอกนี่
อืม
หันไปทางคุณก่อนก็ได้แล้วจ้ะ
แม่ขอส่วนนะ
โอ้จอนยำยาว
เฮ็ดหยังกินมื้อนี้
ยำค่ะ
เฮ็ดบัดสุดท้ายเลยหัวแต่ได้ยำจ้า เลยได้แต่ยำ
เรียกหลายอย่างอ่ะเด้พี่น้อง ยำวุ้นเส้นนะคะแม่ขอจานน้ำมือ สีซีมนะ
เอาแนวมาปั่น คือใบแม่เราปั่นบักพริกให้จักบึด
อืม อัน ก็หอด ไม่ก็อยากจาง
กลับกล้องบ่ อ่ะ
สวัสดีค่ะอ๋อของคือสวยแท้
เอากล้องเจ้าของนะจ้า
บอก
เอออีหยังวะ
มาเด้อนี่ละโนดมากินย่ำจ้า
ฮะ อ๋อ อันนึงกระดาษมั้ง กระดาษอันของโฟโต้ของอีวอก มันอยู่อีกเครื่องหนึ่งก็อีกอันหนึ่งอหย่าง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ป้าเจ้าเด็กๆ เด็กๆไปอัน
กับคุณพ่อ
พ่อค่ะคุณพ่อมารับไปทานข้าวค่ะ เออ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 ยุ่งกัด
อืม
เออเออยุงกัดเปิดไฟเถอะแม่ยุงจังบ่กัด
อันนี้บ่เจอันนี้บ่
เปิดแล้วมันพอของกูนี่
เจเป็นคนนี้บ่
แม่นแม่นแม่นแม่
ห่อนพี่น้อง อากาศก็อ้าวอ้าวทำยำค่ะ ยำวุ้นเส้นใส่อันหมูย่อใส่กุ้ง ใส่ อันตีนไก่จ้าตีนยำนะคะ
เล็บมือนางใช่ไหม
อืม
อืม
ใส่วูกุ้งข่อย
ทยอยใส่สีจ้ำทีละหน่อยติป้า
ยำให้ปลาเสี่ยมซะก่อน
อ๋อ โอ้โห
ลืม ต้องไปแช่อยู่ในเพจเนี่ย บ่เขาโดนไลน์จนลืมเพจก็ได้
พี่น้องเบิ้ง ยำนะคะ พี่ อ่ะ ลุงเอาไปซีม เอาซ่อมไปด้วย ไม่เอาจานมาใส่ โอ้หอด
เออของแม่พอดี ของพ่อเด้อพ่อเรามากินอันเผ็ด
มันบ่เผ็ด
นี่ละป้า
ซื่อๆอยู่
ได้ก็ได้หมดเลย
อืมบ่พ่อเรามากินเผ็ดแต่เฮานะ
เออเออป้าต้องเออพวกเจต้องกิน
เฮาโสดสู้ตาย
ได้อะไรกินป้ามื้อนี้อันมีเมนู ทอดแมงมาลี
มาลี
ไปเอามาอ่างนะแมงมาลีนะเบิดหรอบ่
มาลีมาลา
โอเค เดี๋ยวไปรับนะคะ
เอา
เอา
จ้าจ้าจ้า
สวัสดีค่ะ
มาแล้วเหรอ
ไปแม่นลูกไปหาหลาน สิเป็นหยัง
หืม
แม่ไปเต้ล่ะไปอุ้ม
เต้าเราไปรับ
โตเกียวมา ป้าเย็นน้ำกินอยู่
พ่อเราไปหรอก
พี่น้องอัน ใส่ละลุงซิมให้ลุงได้ซ่อนแล้วบ่
โอ้โอ้เดี๋ยว
ไปเอาซ่อนมาให้ลุงเคียนซิมนะ
ว่าสิแช่โยนไปแล้วโอ้
เดี๋ยวต้องเสียบ
บ่ได้หนังสือ
สวัสดีค่ะเก้าร้อยสิบเจ็ดท่านฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะไม่ค่อยได้ไลฟ์สดเด้อพี่น้อง
โทรศัพท์ก็ได้
ไม่ค่อยได้ไลฟ์สดเลยมื้อนี้ มื้อนี้มันมันเฮ็ดน้องกินแล้วก็มันไลฟ์สด น้ำลายไหลเลยขอบคุณค่ะ
เด็กๆมากพอดี
เจ เจ
ฮะ
ที่พ่อได้ยิน
นี่นะคะตาเสียบจากพี่น้องเบิง
เนี่ย
ยำนะคะ
น้อยเฮา มันมาแม่นบอก
บอ
สวัสดีค่ะเดี๋ยวเด้อ
เขามาไปหลินซื้อ
นี่นะคะ เอาให้ดูนะคะอันนี้พี่น้องยำเฮ็ดเขาเฮ็ดหลายอยู่เด้ พี
อันนี้ยับ่
อันนี้จะเอากินกับเขาว มีกุ้งมีหนุ่มหมึกมีหมูย่อเนาะจ้ากับเขาวกระไรอย่างจ้า กับข้าวหลายอย่าง โอ้ยค่อยฮ้อน ลุงเคนทำอะไรคะ
สวัสดีครับ
กินอะไรคะลุงกินแมงมารีบ่ให้เอามาอ่านอังเอฟซีกระโดดแมงมารีเฮานะ
แม่นครับ
พี่น้องเบิ้ง นี่นะคะแมงมารีมันจะหมดไข่แล้วโตไข่กินบ่ละติ ซิมเอฟซีบ้างนะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยท่านสวัสดีค่ะย่ำเป็นตาเสียไม่กินน้ำกันจ้าให้กำลังใจขอบคุณนะคะหิวเลยวะสันไม่กินน้ำกันจ้าพี่น้องเบิ้งแมงมารีนะเนี่ยตัวไข่เลียกินบ่ละติ นี่แมงมารี อร่อยมากอืม พี่น้องเบิ้งย่ำหัวดิล่ะ อืม ลุงชิมย่ำไหม อยากนั่งมาเลยจากพี่น้องแซ่บ
อ๋อว่าจังน้อยบ่
มันต้องเลยเติมส้มอีกเติมนัวอีกกันปะ เติมไหมอยู่ลุง
เดี๋ยวน้ำตาลนะ
มันจางปะ ส้มหรือปะ
เติมหยัง
ผสมไป
อืมใส่บักหน้าอีกก็น้ำปลาปะโอเคค่ะ
ขาดนัวแล้วขาดสม
ค่ะนัวฟานเดี๋ย
หวานได้แล้ว
โอเค
เดี๋ยว
กินแมงมารีริมสระว่ายน้ำตอนกินหรือเปล่า
กินแล้ว
แซ่บปะ
แซ่บอยู่แต่มันแหน่
เอ้าคืออย่างเงี้ย
แหน่เปียกมัน
เออคือแซ่บ อืม มาซิมยำมาเนี่ย
อ๋อกินแล้วหรือเปล่า
บัวซิมอยู่นี่ละ พี่น้องเบิ่ง จะสะสายจังหน่อยเด้อจ้าเพราะว่าเฮ็ดกับเขาวเพิ่งแล้ว
เออ
แซ่บบ่
อืม
โอเคเดี๋ยวจะพาไปดูอาหารที่เราทำเสร็จนะคะ
มันเงี่ยง
เดี๋ยวสิปรุงมาอยู่พี่น้องนี่น้ำย่ำข่อย ลุงเทียนมาตรงเพิ่มน้ำปลาอะไรกว่า น้ำปลา กับอัน ใครมาคะ
ป้าไปหาป้าเพิ่นวะ
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ
ไปเลยค่ะไปเลยค่ะ ไปเลยนะคะ ไปไปข้างหน้าเลยค่ะดันไปข้างหน้าเลย
พี่สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะสวัสดีหนึ่งพันสี่ร้อยท่านนะคะโอ้พี่น้องของหอน รสชาติเป็นยังไงบ้างป้าแจ๋วแมงมาลีแซ่บพี่น้องว่าอันมั่นเนาะ
แบบ
ใคร
ยำอันนั้นเลย ขายยังละเอียดไป
ป้าตามมาหนูนะถ้าหนูปั่นป้า
ไข่ก็โอ้โหไปละเกียร์ปั่นไปค่ะปั่นไป
ป้าถ้าป้าป้าอยู่ข้างหน้าป้าเดินไป
เอาคันนี้ไหม
ป้าต้องดูข้างหลังด้วยนะเดี๋ยวมีแตน
เอาคันนี้ไหม เอาคันข้างในไหม
ค่ะลูกไม่มีแตนตอดเหรอลูก
เอาคันข้างในไหม
ระวังแตนนะดูด้วย
เอาคันนี้ไหม เอาคันนี้ไหม
แค่ตัดแค่ตัด
แอนต่อ
ปั่นลูกปั่นปั่น
เอาคันนี้ไหมเอาขึ้นขี่ได้นี่มันถึงไป
ลุงว่าละจะนั่งเด้อขอเทียนไปรีวิวอาหารขอเทียน
ได้ยินว่า เขาจะเอาไปสามวันบอก
ไปตามอีลุงไปเลย ลุงไปแล้ว
เก่งมากค่ะเก่งมาก ไปได้
สวัสดีครับผม เรียนสนุกไหมครับ
มันนี่ค่ะ
ขับรถเลย พี่น้องเบิ้งขอเสียจะเบิ้งอาหารข่อยมาแรง
โอ้นี่แหละต้องปั่นแบบนี้ค่ะเยี่ยมมากเลยค่ะ
โอ้โหเก่งมากค่ะลูก
โอ้เป็นแล้วค่ะเป็นแล้ว
โอ้โหโอ้โหปั่นเป็นแล้วค่ะ
อีกสักหน่อยก็ถอดล้อเล็กออกนะ
นี่นะคะกับข้าวเราตอนเย็นนะคะ ก็จะมี กุ้งผัดหน่อไม้ฝรั่งแล้วก็ใส่เห็ดหอมนะคะ นี่อาหารอาหารเลี้ยงเฮาพี่น้องแล้วก็มีผัดดอกหอมข้างในไก่นะคะอร่อยมากเลยค่ะ นี่นะคะกับข้าวเราตอนเย็นก็จะมียำ เดี๋ยวสิยำมันไม่กินกับเขาพี่น้อง วันนี้เรากินอาหารไทยนะคะเราเป็นคนไทย เฮ็ดอย่างยาย โอ้หูข่อยเอื้อ
ป้าสิเอาอันนี้ไปซาไปขายแพ็คแล้วว่านอนเล่นต่อ
ยายกินข้าวหรือยัง
ก็กินนิดๆหน่อย
เพิ่งเห็นป้าแจ๋วไลฟ์สดแม่นพี่น้องบ่ได้ค่อยได้ไลฟ์สด ซัวกว่าสิมีเวลาไลฟ์ตอนนี้ก็เงียแตกเงียแตนอยู่
ๆได้แง่แตกแง่แตนสิ
เฮ็ดน้องกินฮ้อนตะแล้วจ้าแล้วก็จะทำยำนะคะ สองเต้าคนเก่งแม่นพี่น้อง ยายทวดแล้วกินเขาสื่ออัน เอียงก็ยายมาให้ให้ขอลืม หมอทอดหมอทอดมาสั่นหมูทอด
เร็วมากป้า เร็วไปป้า
สนุกไหมครับ ไปโรงเรียนสนุกไหม
แล้วเบรกเบรกเบรกลูกเบรก
นิตากลับมาลูกกลับมา
เอาเร็วมาลูกมา นี่นี่ เอาเลี้ยวมา เลี้ยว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 เออ
เร็วไปไปเลย
ไปไปไป
หนึ่งสองสามไป
เอาไป
แข่งกัน
เอาไป
แข่งกันนะคะป้า
ค่ะลูก
ต้องไม่ต้องอยู่ข้างหน้าหนูไปเอง
โอเคค่ะไปค่ะ
ใจคุณอยู่ตรงนั้นหนู
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเกี่ยวสู้สู้เกี่ยวสู้สู้นะ เออเกี่ยวสู้สู้ลูก
จะ
สู้สู้
พรุ่งนี้ไปโรงเรียนไหมครับ
ว่าอะไร
พรุ่งนี้ไปโรงเรียนไหมครับ ไปโรงเรียนหาใครครับ
เจียว
เอาหาใครโรงเรียนไปโรงเรียนหาใคร
ว่าเอง
หาที่
ร้อยสามร้อยสี่อ่ะ
หาที่เชอร์
ร้องไห้
ไม่ร้องไห้ครับคนเก่งไม่ร้องไห้นะลูกนะ เกี่ยวคนเก่งร้องไห้ไหมครับ ไม่ร้องนะ เสียไม่ร้องไห้นะคะ เอฟ ซี พี่กระต่ายร้องไห้ไหมคะ เก่งมากค่ะ เปิงพี่น้องคนไปแล้วไปแล้วไปแล้ว <laughs> สวัสดีค่ะ
ทีนี้ต้องเบา
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
อ๋อทำแข่งกันเหรอ
ก็ต้องเร็วสิ
โอ้มัน เบรกมันไม่อยู่เลย
แล้วเบรกมันไม่อยู่ก็เอาใช้
หูอือจ้ะเป็นหูอือเหมือนเป็นเอียงเยอะ
ใช้ตาก็ได้ไง
เลี้ยวเลี้ยว เลี้ยวเลี้ยว
ตายายครูครูนั่งรออยู่ตรงนั้นลงมา
มีอะไรมาอวด สวัสดีค่ะ พี่น้องมีขั้วสองหม่องเดียว มีของหนึ่ง มีทุเรียนมาอวดด้วยบักทุเรียนแฮ่แฮ่แฮ่ สวัสดีค่ะเฮ็ดน้องกินอยู่ในครัวมันห่อนหลายบนความดันขึ้นนะดิ ห่อน ห่อนคักแท้
อยากเดียวอยากว่า
หมากทุเรียนนะคะ
อยากแค่ถือว่าผูกกัน
นี่ ทุเรียนของเรา แบบแซ่บได้พี่น้อง ดูสิ ทุเรียน นี่ นี่หมากทุเรียน
ไปกินเด้อ
ทุเรียนทุเรียนหอมห่วยห่วยปิดไปก่อน เดี๋ยวยายสิเป็นลม นะคะกับข้าวห่อเดียวแล้วพี่น้องย่าตะคนสิมากิน
ดีมันก็ หน่อยๆให้เราผม
โอ้บ่ยีมือถืออันโยจะมายังกิน
โอ้ยเจ้าอย่ากินเด้อเจ้า
ไม่มีมือ
มันทุเรียน
เสียเกียวพูดเก่งมากเลยค่ะขอบคุณค่ะปิดก่อนพี่น้องมันอันกินแห้งค่ะ
เจ้าไปเจ้า
โชคดีจังเลยครับ โอ้ย หอนหลายพี่น้อง เอาไปให้ยายก่อน
ไป
ให้ยายกินก่อน
ทุเรียน ทุเรียนจังค่ะ
เอายาย
โอ๊ตเอาในเด้อเจ้าเด้อ
เอาให้ดูเหรอ
ไม่
กินรถยาย
รอ
สวัสดีค่ะ นี่ ยายเราอยากเอาทุเรียนพี่น้อง สวัสดีค่ะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ไปหาเรียกหน่อยก่อนพี่น้องวัน ยายตรวจเพิ่นได้กินอันทอดหมูจ้าซื้ออันทอดหมูมาให้เพิ่นมาสิพัดอันให้เพิ่นนี่เพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นบ่กินว่าซั่นยายเอาอยู่บ่พัดผักยาย เอาอยู่บ่พัดบอกอันพัดขนาด ยายแล้วอิ่มแล้วพี่น้อง
เริ่มมาใหม่นะแม่แอน เริ่มมาใหม่เริ่มมาใหม่ เกี่ยวอ่ะเริ่มมาใหม่ทำไปเริ่มโอ๊ย ทำกระโดด
โอ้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 
นะเนี่ย พี่จะใช้ขา จะปั่นเนี่ย
ไปเริ่มต้นมา
ก็จะไม่ได้ปั่น
เออใช่ไหม
ไม่ปั่นยาน
เออปั่นยาน
เนี่ยปั่นยานก็ไปปั่นเองสิ
อีกสักหน่อยเอาซื้อแบบซ้อนของเลย
เดี๋ยวป้าซื้อให้ลูก เอาคนละขั้นเลย
เอาไหน เอานี่เหรอ นี่เอานี่ป่ะ อันนี้ อันนี้ป่ะลูกนี่ เอาป่ะ
ปารถเอารถออกก่อนไม่เกะกะ
เดี๋ยว
จะขับรถ
เอาไหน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 เดี๋ยว
ป้า
อะไรลูก
ขาเอาเอารถ
เอาไหน
รถมาให้น้องมัน
รอนะ
เก็บตรงนี้หน่อยมัน
รอตรงนี้นะ
โอเคค่ะ
เขาจะ
นั่งรอนะนั่งรอนะเกียวจะเอาอะไร
เอานี้
เออเอาคันน้อยนี่
โอ้ย
เออเอาคันน้อยนี่ เอาขึ้นก็ได้
โอ้ยพ่อพ่อเอาเอาเอาไปข้างในก่อนเอาไปข้างในก่อน ไปเข้าไปข้างในเข้าไปข้างใน
มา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  เอาเอาคันน้อยนี่เอา
ไม่เก็บอะไร
เอา
หน่อย
เดี๋ยวตาม
มามามา
รถให้หน่อย เก็บรถให้หน่อยป้าเก็บรถให้หน่อย
เอาได้ได้ได้
เก็บกะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเก็บให้เดี๋ยวเก็บให้
เรามันเห็ดมาเนี่ย
เอาไป
เราก็มีเนี้ย
มาเริ่มต้นมาเลยค่ะ มาเลยค่ะ
อ่ะ
ไม่เข้าคิว
ต้องถือถาเนี่ยปรุงน้ำยำไหมก่อน อืม มึงจะว่าย่างย่างจางบ่ย่างนวลบ่
เสียเกียวพูดเก่งมากค่ะ
สู้ตายพี่ตะไว้
กลับกองก่อน
อุ้ยฟิวต่อฟิวเตอร์กับพ่อมีค่ะอุ้ยสวัสดีค่ะ
เป็นคนปล่อยมานะคะ
สวัสดีสวย
ปล่อยนะ
จะต้องไหวงามๆเดี๋ยว
ๆคือบ่มีฟิล
ไม่มีอ่ะตายแน่
ปึ้งมาก็มาเลยนะคะ
ยายยายภูเป็นคนประกาศ
ๆขอบ่รอดค่ะฟิวเตอร์บ่มี
แล้วก็เป็นพี่เลี้ยงที่ พี่เลี้ยงที่ ทำไป
ดูวิวก็ได้
เออเบิ้งวิวเนี่ยปุ่นเบิ้งลานปุ่น
เอ
เบิ้งลานปุ่นเด้อค่ะบ่ไก่เบิ้งเจ้าของมันผู้ให้
ไอ้ผู้หายค่ะ มันเลี้ยวโพดนะมันยำยาบ สองเต้ามาแล้วพ่อมาส่งแล้วนะคะ
ขออนุญาตเอื้อมนะคะ
เอื้อมยัง
เร่อ
เยี่ยมเอิกเหรอ
เสือกดีนะประสันแก่มากแก่ที่สุดแม่มึงสิแก่
ว้าย คนเบาบ่แก่บ่ค่ะ
บองามเลิศหรูเลิศเลอเปอร์
คนเป็นบ่แก่เนาะตัว
เลิศที่สุดเกิดมากคือแบบ
เขาบ่แก่กัน
เออ
เจ้าน้อยแผ่นดินไหวตายหมดค่ะ
ขออนุญาตใส่คำหยาบด้วยค่ะ
ซองหนาปุ๊บดราม่าปั๊บ กินข้าวบ่แซ่บเด้อ ไม่อยาก
ใช่ค่ะ เด็กหน่อยบอกว่าอยู่ใส่เนาะค่ะวุ่นวายปกติจ้าแต่ขันอยู่น้ำเฮานี่ยากยากโลดคือจัง เลี้ยงให้กินแตะขี้ดินนี่
แซ่บมากเลยวันนี้ยำแซ่บมากเลยค่ะ
ค่ะลูก
แซ่บนี่
สวัสดีค่ะ
โอเคค่ะ
พี่ยังเนี่ย
เนี่ย
ค่ะลูก
โอ้ย ตอมบิวตี้สวัสดีค่ะ บ่ใสดอกสวยธรรมชาติ
ยังระบาดเนี่ย
สวยใส่แล้วใช่ไหม
ธรรมดาค่ะ